วันนี้ก็จะมาบอกนะคะว่ามีพี่ได้ตั้งตั้ง โอแพนแชท นะคะ ก็คือ F F C พี่ไดกิ H M A Y หนึ่งหนึ่ง Channel นะคะ ใครอยากเข้ามาคุยเล่น หรือว่าอยากเป็น เอฟ ซี พี่พิมพ์เลยค่ะ F C กดไปตรงนี้นะคะ ไปที่ Open Chat นะคะ อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อ่า ค้นหา Open Chat นะคะ ก็พิมพ์ไปเลยว่า เดี๋ยวนะ พิมพ์ไปเลยว่า F C พี่ไดกินะคะ พี่ไดกิ แล้วก็ H M A Y หนึ่งหนึ่ง Channel ค่ะ อุ๊ย โทษที <laughs> พิมพ์อย่างนี้เลยนะคะ กดค้นหาก็จะเจอนี่เลยค่ะ จะเป็นรูปพี่กับแม่นะคะที่ที่มารับทุนค่ะ มีกฎไว้อยู่นะคะ ก่อนจะเข้าร่วมให้ให้อ่านกฎตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงข้างล่างใน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกีจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะคะ เสลดติดคอค่ะทุกคน ให้ในนี้มีพี่ได้กี่ตัวจริง เข้ามาคุยเพื่อเล่นนะคะ ห้ามมีคำหยาบ หรือคุยเรื่อง สิบแปด บวกทั้งนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าใครทำผิดกฎนี้เดี๋ยวขออนุญาตไล่ออกนะคะ ไม่นั้นก็บล็อกค่ะ ขอบคุณค่ะ